แล้วเจอเรื่องผีเนี่ย
ครับ
อันนี้ผมเจอจนแบบผมแค่ว่า
อืม
ไม่กลัวแล้วอะเดินเดินผ่านหน้าตาเฉยผมก็เห็นแต่ผมทำเป็นไม่เห็นเพราะผมแบบ
อืม
มันเกินคำว่ากลัวไปแล้วอะ
มันต้องอยู่ให้ได้ใช่ไหม
มันต้องอยู่ให้ได้เมื่อเขาอยากให้เราเห็น
เออ
เราก็ต้องเห็น
ครับ
เมื่อเขาอยากอยู่กับเราเราก็ต้องปล่อยให้เขาอยู่
โอ้ย
จะสร้างศาลพระภูมิให้เขาอยู่ ก็ไม่ได้เขาทำลายเขาไม่อยู่เขาจะอยู่ในบ้าน
อืม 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 อืม
คนใครเข้ามาในบ้านไม่พอใจ
ครับ
เขาไม่พอใจเขาก็เอาคนนั้น
อื
อะไรอย่างเงี้ยพี่ผมอยู่บ้านนี้มา10 กว่าปี
มๆๆ ครับ 10กว่าปีจากที่เกิดเรื่องจากที่ซื้อมาครั้งแรกผ่านมา10กว่าปีเจอเหตุการณ์แบบนี้อยู่ตลอดเวลาเฮ้ยเดี๋ยวนะคุณมดเท่ากับว่าสิ่งที่คุณมดเล่าให้พวกเราฟังทั้งหมดเนี่ยครับเหมือนกับว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างอยู่ในบ้านหลังนี้อย่างแน่นอนหลังจากที่เจ้าของเก่าเขาได้ทำน่าจะเป็นคุณไสยบางสิ่งบางอย่างเอาไว้
ใช่ครับ ครับ
และไม่ได้เอาออกไปด้วย
ครับ ครับ
ทีนี้เนี่ยโจทย์สำคัญเลยฮะเมื่อกี้คุณมดบอกแล้วว่าอยากเจอเจ้าของบ้าน
ใช่ครับอยากจะ
โจทย์มันอยู่ตรงนี้มากกว่าว่าเจ้าของบ้านยังอยู่หรือเปล่าเนี่ยสิ
ใช่ครับผมก็อยากจะรู้ว่าเขายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าผมอยากคุยกับเขาว่าทำไมเขาถึงต้องทำแบบนี้
เออ เออ ครับ
ทำไมเขาไม่เอาออกไปด้วย ทำให้ครอบครัวผมเนี่ยต้องอยู่แบบอย่างเงี้ยมันน่ากลัวนะพี่
เออ ครับ อืมอืม
มันนอนไม่เป็นสุขแล้ว ทุกวันเนี้ยแฟนผมเนี่ยที่คนปัจจุบันเนี่ย
ครับ อืม
เขาก็กลัวนะ
อืม
เขาไม่กล้าอยู่บ้านคนเดียวเลยถ้าไม่มีผม
อืม
ถ้าเขาจะเลิกงานกลับมาก่อนเนี่ยเขาจะไปอยู่ข้างนอก
อืม อืม
รอให้ผมเลิกงานมาก่อนถึงจะกลับมาอยู่ด้วยกัน
อื้อฮือ
อย่างเงี้ย
แล้วทีนี้ผม
หลานหลานผมก็เจอ
อืมอืม
แต่มันเป็นคนที่ไม่พูด
ครับ
นอกจากหนักๆจริงๆในบ้านหลังนี้พี่
ครับ เออ คุณมดครับท้ายที่สุดแล้วคุณมดคิดไว้ไหมว่าคุณมด
ครับ
จะทำยังไงกับบ้านหลังนี้จนที่สุดแล้วอะครับวางแผนไว้ยังไง
วางแผน ผมว่าผมจะรื้อบ้านทั้งหลังเลย
รื้อเลยเพื่อ
รื้อเลยรื้อเลยอยากรู้ว่ามันมีอะไรมากกว่าหม้อไหม
อืมมันอาจจะมีมากกว่านั้นใช่ไหม
เพราะว่า ใช่พี่เพราะว่า
เออเออ
หลังจากที่เจอหม้อจนมาถึงปัจจุบันปีที่แล้วเนี่ยแล้ว
ครับ
หลังจากที่ผมเกือบโดนมีดเนี่ยปักเนี่ย
ครับ
ผมก็ ไปมันตรงใต้บันไดอะพี่มันจะมีไอ้ช่องสี่เหลี่ยมๆใต้บันไดอยู่นิดนึง
อืมอืม อืม อืม
ไม่เคยมีใครเปิดแต่ผมก็เข้าไปเปิด
ครับ
ก็ไปเจอผ้ายันเหมือนกัน
โอ้
กับสายสิญจน์
เออ
เต็ม แต่ผมก็ไม่ได้กลัวอะไรล่ะเพราะว่าเจอหม้อดินมางี้ก็มันก็สุดๆแล้วล่ะ
เออ ครับ
ฟันเนี่ยก็สุดๆแล้วอันนี้ก็คงไม่อะไรหรอก
อืม อื้อฮือ
แต่ทุกครั้งอะ ทุกวันนี้ผมนอนไม่เคยเต็มอิ่มเลยพี่บอกตรงต้องสะดุ้งตื่นทุกครั้ง
อืม ครับ
และทุกคืน
อืม
ไม่แบบได้ยินเสียงอะไรอย่างเงี้ยผมตื่นอะด้วยความที่กลัว
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ น่าเห็นใจจังเลยอะคือผมเข้าใจนะว่าจะขายก็ขายลำบาก2รายที่จะมาซื้อต่อก็โทษนะครับเหมือนจะมีอันเป็นไป
ครับ
ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีผลสุดท้ายคือคิดว่าเดี๋ยวจะลองรื้อบ้านหลังนี้ดูรื้อในที่นี้หมายถึงว่า ไม่ได้ทุบใช่ไหม
คือ ไม่ได้ทุบพี่คือแบบจะดูว่านอกจากหม้อเนี่ย
เอ อๆๆๆ อืม
มันมีอะไรอีกไหม
อืม
หรือแต่พอ
อืม
แต่อาจารย์ผมอะ
อืมๆ
อาจารย์ที่ผมเนี่ยผมไปสัก
ครับ
ยันมา
ครับ
และอาจารย์เขาพูดบอกว่า
อืม
เอ็งไม่มีสง่าราศีเลยว่ามดทำไมเอ็งเป็นอย่างนี้
อืม ครับ
บอกผมไม่ได้นอนเลยอาจารย์
อืม
ทำไมล่ะบ้านเอ็งมีผีแล้ว สะอึกแล้วพูดคำว่าใช่ครับ
อืม ครับ
ไม่ได้นอนเลยอาจารย์บอกทำไม
อาๆ
เขาทำให้เองเป็นยังไงก็เลยเล่า
อืม
เหมือนที่เล่าให้พี่ฟังเนี่ย
ครับ
ตั้งแต่เริ่มจนจบเลยจนเขา
อืม
ส่ายหัวเลย
ครับ
เขาเลยบอกว่าอันเนี้ยหนักนะ
อา
อาจารย์ก็ช่วยเองไม่ได้ มันเป็น
อืม
อาจารย์คิดว่ามันเป็นกรรมนะ
อืม
อาจารย์เขามอง เหมือนที่หลวงพ่อเขาก็เคยบอกว่ามันเป็นกรรม
ครับ
ที่ผมต้องมาเจออะไรแบบนี้แล้วไปไหนไม่ได้
อืมอืม
มันก็มีเรื่องดีๆเข้ามาบ้างเหมือนกันพี่แต่เรื่องเลวร้ายอ่ะมันก็มีมากกว่าเรื่องที่ดีเข้ามา
อืม ทีนี้เนี่ยผมขออนุญาตถามคุณมดอย่างงี้คุณมดรู้ใช่ไหมว่าทุกวันเนี้ยมันจะมีเหล่าบรรดา คนที่เขา เก่งทางด้านเนี้ยไม่ว่าจะเป็นหมอนู่นหมอนั่นหมอนี่ที่เราเห็นตามทีวงทีวีอะไรทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยครับเคยเห็นใช่ไหมเคยคิดไหมเคยคิดไหมว่าจะติดต่อเขาเหล่าเนี้ยให้มาดูที่บ้านของเราเอง
ครับ ใช่ เคย
หรือ
มี
อืม
หลวงพ่อแม่เขาติดต่อหลวงพ่อไม่ให้มาดูนะพี่
อืม อืม ครับ
แต่หลวงพ่อเขาบอกว่าทำอะไรไม่ได้
อืม
มันเป็นที่ของเขาโยมเขาอยู่มาก่อน
อืม
เขาก็ไม่อยากไปไหน
อืม
จะไปไล่เขาก็ไม่ได้เพราะมันเป็นที่ของเขา
อืม เหมือนเขาผูกติดกับที่นี่ไปแล้ว
ใช่ครับแล้วเขาก็ไม่ให้พวกโยมไปไหนเหมือนกัน
เออ ครับ
เขาก็พูดหลวงพ่อพูดแค่
แสดงว่าเขาจงใจที่จะเลือกครอบครัวของคุณมดให้อยู่ที่นี่
ใช่ครับ
ด้วยเหตุผลเพราะอะไรก็ไม่รู้อะอย่างที่พระท่านบอกว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของกรรม หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันนำพาครอบครัวของคุณมดโดยเฉพาะตัวของคุณมดอะจะต้องอยู่ที่นี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออ
จน ผมก็ไม่รู้นะ
อืม
ทุกวันนี้ใครอยากจะมาซื้อบ้านผมนะ
อืม
แต่ผมบอกเลยว่า ถ้าแม่ผมประกาศขายอีกแล้วมีคนมาซื้อผมจะบอกไม่ต้องซื้อนะ
อืม อืม
ไม่อยากให้เป็นเหมือนคนที่ผ่านมา
อืมอืม
ผมกลัวบาป ไม่อยาก
โอ้ ย
ให้เขาเป็นอย่างนั้น ถ้าอยากจะถ้ามันเป็นกรรมที่ครอบครัวผมต้องเผชิญก็
อืม ครับ ครับ
ให้รับดีกว่าให้คนอื่นต้องมาเจอ
เออ สมมุติฮะสมมุติคุณมดสมมุติว่าถ้าตั้งศาลพระภูมิแล้ว ไม่ได้ ไม่ลองตั้งศาลเพียงตาแล้วบอกเขาให้ไปอยู่ในนั้นแทน
เหมือนเขาไม่ต้องการนะพี่
ไม่เอาใช่ไหม
เหมือนเขาไม่ต้องการเขาต้องการอยู่ในบ้าน
เออ ครับ
บางทีเขาปรากฏตัวให้ผมเห็นเดินผ่านก็มี
อืม อืม
เดินผ่านแวบ
ครับ
แล้วก็แวบไปนี่อะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
ทุกครั้งที่แบบว่า จะทำบุญตักบาตรอะไรเงี้ย
ครับ
ผมก็จะบอกเขาบอกทำบุญให้แล้วนะ
ครับ
วันใดออกไปทำบุญนอกบ้านก็กรวดน้ำบอกทำบุญให้แล้วนะ
อืม ครับ
อยู่กันดีๆนะ